เรื่องแผนการบริหารจัดการพลังงานนะครับโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันเชื้อเพลิงกระทรวงพลังงานเสนอกพช.ครับพิจารณาแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติและแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงให้รวมอยู่ในแผนบูรณาการพลังงานแห่งชาติระยะยาว 20 ปีเพื่อให้การใช้มีประสิทธิภาพสูงสุดและสร้างความมั่นคงด้านพลังงานครับ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีวาระสำคัญในการพิจารณาแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติปี 2558 ถึง 2579 หรือว่า Gas Plan 2015 และแผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิงปี 2558 ถึง 2579 หรือว่า Oil Plan 2015 ทั้งสองแผนจะรวมอยู่ในแผนบูรณาการพลังงานแห่งชาติระยะยาวครับ สำหรับแผนก๊าซธรรมชาติได้กำหนดแผนจัดหาก๊าซธรรมชาติหลังจากมีข้อบ่งชี้ว่าการจัดหาก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในประเทศและพม่านั้นมีแนวโน้มลดลงส่งผลให้การจัดหาการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะทำให้ต้นทุนพลังงานของประเทศสูงขึ้นตามเพราะว่าราคา LNG จะสูงกว่าราคาก๊าซธรรมชาติค่อนข้างมากครับ ดังนั้นแผนนี้จึงจะเน้นการลดใช้ก๊าซธรรมชาติเพื่อลดการนำเข้า LNG ด้วยครับ
โดยมีการกำหนดทางออกไว้หลายแนวทางนะคะ เช่นการปรับ Pool Pricing เพื่อให้ผู้ใช้ก๊าซธรรมชาติรายใหม่ลดการพึ่งพาก๊าซผลิตไฟฟ้ามาใช้ถ่านหิน เพิ่มการจัดหาไฟจากต่างประเทศ ยืดอายุแหล่งผลิตก๊าซ เปิดสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบใหม่ บริหารสัญญาสัมปทานที่จะสิ้นสุดในกรอบ 1 ปี หาแหล่งและบริหารจัดการ LNG ที่มีประสิทธิภาพ เพิ่มจำนวนผู้จัดหาและจำหน่ายเพื่อการแข่งขันภายในประเทศ นอกจากนี้จะเสนอให้มีการตั้งสำนักงานก๊าซ LNG ขึ้น เพื่อบริหารจัดการดูแลความเสี่ยงในการจัดหาจัดสร้างฐานข้อมูล เพราะราคาของ LNG นั้นมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า จากปัจจุบันที่มีมูลค่าการนำเข้าปีละกว่า 4 แสนล้านบาท
ส่วนแผนน้ำมันนะครับก็จะให้ความสำคัญกับการใช้เอทานอลและไบโอดีเซลครับจะส่งเสริมการใช้แก๊สโซฮอล์ E20 และ B20 ในรถบรรทุกขนาดใหญ่และต้องปรับราคาก๊าซ NGV ให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงรวมทั้งมีการเสนอให้กับกพช.พิจารณาปรับภาษีสรรพสามิตน้ำมันของกลุ่มเบนซินและดีเซลให้ใกล้เคียงกันมากขึ้นเพื่อความเป็นธรรมกับผู้บริโภคครับ